สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถก็จะมาแบ่งปันความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้สำหรับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมนักสะสม มือใหม่แบบป้านาถเนี่ยนะคะค่ะ ท่านจะได้รู้ไปพร้อมกับป้านาถนะคะว่า สิ่งที่เราสะสมอยู่มีความสำคัญความหมายที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ วันนี้ป้านาถขอนำเสนอธนบัตร ที่ระลึกเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เจริญพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษาค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลา สองห้าสามสาม ค่ะ ในเมื่อเดือนนี้เดือนตุลาเนาะ เราต้องหาข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเดือนตุลานะคะ เอามาเร็วเลยเนาะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ชนิดราคา ห้าสิบ บาทนะคะ ออกใช้ เริ่มออกใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ ขนาดกว้าง เจ็ดจุดสอง เซนนะคะ ยาว สิบสี่จุดสี่ เซนนะคะ ลักษณะของธนบัตรนะคะ เช่นเดียวกับแบบ สิบสาม ค่ะ ชนิดราคา ห้าสิบ บาทนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนที่ลายน้ำนะคะ เป็นพระ ฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เก้าสิบ พรรษานะคะ เปลี่ยนแค่นั้นนะคะ เรามาดูรายละเอียดของธนบัตรนะคะ ค่ะ เพื่อ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูล ความเก็บความรู้ในการสะสมธนบัตรนะคะ ค่ะ ธนบัตรรุ่น รุ่น สิบสาม นะคะ แต่เป็นลายน้ำของ ของ สมเด็จย่าที่เราเรียกกันง่ายๆอะนะคะ ค่ะ ชนิดราคา ห้าสิบ บาทค่ะ โดยนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่าง สองร้อย ปีของการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์และมีผลกระทบต่อคนไทยคือการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบประชาธิปไตยค่ะ และเพื่อให้ชาวไทยได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาประชาธิปกค่ะ พระ ปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทาน พระราช พระราชทานรัฐธรรมนูญ ต่อพสกนิกรชาวไทยซึ่งได้นำรูปพระบรม ราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน และภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมซึ่ง ใช้ในการประชุม ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกค่ะมาเป็นภาพประธานด้านหลังนะคะเห็นไหมคะความหมายเขามีเยอะเลยค่ะ ด้านหน้าเบื้องดูรายละเอียดนะคะด้านหน้าเบื้องขวา มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงเครื่องแบบจอมทัพไทยฉลองพระองค์ ครุยพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินด้านซ้ายเบื้องบนประกอบด้วยลาย ไทยมีสีน้ำเงินต่อด้วยสีม่วงถัดลงมามีคำว่ารัฐบาลไทยค่ะ ธนบัตร เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ห้าสิบบาทนะคะภาษาเป็นภาษาไทยค่ะและมีลายมือชื่อกำกับเหนือ ตำแหน่งค่ะอย่างลายมือชื่อรัฐมนตรีกระทรวงการคลังผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ตำแหน่งนะคะ ทั้งหมดพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินทับอยู่บน เส้นสลับสีถัดลงมาเป็นลายดอกพุตานค่ะดอกพุตานนะคะสีน้ำตาลและ ใบสีม่วงล้อมด้วยลายประดิษฐ์สีน้ำเงินค่ะด้านขวาประกอบด้วยลายไทยสีน้ำตาลล้อม ด้านบนด้วยลายประดิษฐ์ค่ะ และล้อมด้านนอกด้วยลายประดิษฐ์ที่ทอดลงเบื้องล่าง วกโค้ง เข้าด้านพระบรมฉายา ลักษณ์พื้นหลังส่วนที่รองรับพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ เป็นลายเส้น ทั้งหมดพิมพ์ด้วยสีน้ำเงิน ใต้พระบรมฉายาลักษณ์มีหมวดอักษรและเลขหมายไทยสีดำ อยู่บนลายเส้นสีน้ำเงิน เหลือบสีม่วงค่ะมุมขวาบนมีเลขบอกราคาชนิดห้าสิบ สีน้ำเงินค่ะขวาสุดมุมล่างมีเลขบอกราคาเป็นเลขอาราบิกห้าสิบสีม่วงค่ะ เบื้องซ้ายมุมบนมีรูปครุฑพาล้อม ล้อมด้านนอกค่ะด้วยลายประดิษฐ์สลับสีถัดลงมามี ถัดลงมานะคะมีหมวดอักษรโรมันและเลขหมายอาราบิกสีดำพิมพ์ทับอยู่บน ลายไทยสีม่วงนะคะใต้รูปครุฑพานะคะลงมานะคะมีลายน้ำนะคะ ใต้ใต้รูปครุฑพานะคะตรงนี้นะคะเป็นลายน้ำของ เป็นลายน้ำเป็นลายน้ำ พระพระ ฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ และเลขเก้าสิบ มองเห็นใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะและเลขเก้าสิบ เบื้องล่างลายน้ำค่ะ ด้านหน้าธนบัตรพิมพ์ข้อความว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเก้าสิบพรรษาค่ะเนี่ยนะคะ ค่ะคือเขาเล็กอะค่ะป้านาเลยชี้ให้ดูนิดนึงนะคะเขาเล็กมองไม่ค่อยเห็นค่ะ ด้านหลังนะคะมาด้านหลังแล้วนะคะตอนกลางมีภาพพระบรม รูปของ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดค่ะจำลองมาจากพระบรม ราชานุสาวรีย์ค่ะเบื้องหน้าอาคารรัฐสภาในปัจจุบันนะคะ ภายในพระราชวังดุสิตค่ะกรุงเทพมหานครค่ะภาพประกอบด้านหลังนะคะ พระบรมราชานุสาวรีย์เป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะมองจากบริเวณ มองจากบริเวณที่ประดิษฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์ค่ะเหนือภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมมีคำว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพศสอง สี่สามหกถึงสองสี่แปดสี่นะคะ ตรงนี้ค่ะเห็นนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะสองสี่แปดสี่ค่ะทั้งหมดพิมพ์ด้วยสีน้ำเงิน พื้นหลังเป็นลายเส้นสลับสี เนื้อกระดาษสีขาวมีลายน้ำพระ มีลายน้ำพระบรม ลายน้ำ พระ พระฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ พื้นกระดาษกระดาษสีขาวค่ะ เนื้อกระดาษฝังเส้นใยสีแดงมีคำว่าประเทศไทย สีดำสลับเป็นระยะตามด้านกว้างค่ะ เป็นเอ่อ มีคำว่าประเทศไทย มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นค่ะต้องส่องนะคะ ฝังอยู่ตรงในเส้นใยเนี่ยค่ะนะคะโอเค ธนบัตรที่ระลึก ห้าสิบบาทนะคะ ของสมเด็จย่านะคะ เอ่อรายละเอียดก็ป้านาถได้นำเสนอไป นะคะหวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับนักสะสมมือใหม่อย่างป้านาถนะคะไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่กรุณารับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ